เตรียมการเตรียมงาน บุญกฐินวันที่สองสาม ได้พ่อส้น
กินไฟไหม
กินไฟป่ะ
กินไฟด้วย
คือขี่มอไซค์ผู้เดียวคือบ่ขี่ซาเล้ง
พอเห็นผมเลย
เห็น
ผมก็ไปนี่นะ
มากับพ่อใหญ่ไหมก็เลยเห็น
ผมไปเสียค่าไฟนะ
อืม
ก็เลยไปซื้อซ่องมานั่งอยู่
ช่องอหย่าง
เอาซ่องขาวเลยซ่อง
โอ้ยอยู่นี่มันสิหลายมันสิอึดติอยู่นี่
แม่นบ่
เงิน
แล้วผมว่ามันสิเบิด
โอ้ยหลายหลาย อืม
มีมีสองซ่องนะแล้วก็เงินสดสองซ่องผมก็กองให้ไป
บ่ได้เพิ่งมาฮอดนี่
กองสองซ่อง
เออ อืม
เว้าได้ว่าว่าอาจารย์ใช่ลูก
บ่ได้ค่อยๆ
ว่าว่าสิว่า
เอาละ
อันขยายออกของละสาย
เฮ็ดให้งามที่สุดละ เฮ็ดให้งามงามคือเจ้าของกันน่ะ
เอามาเสียน
ฮะ เอ้
เอา อันเลิกโรงเรียนมาจังได๋มานั่งเฮ็ด ได้เฮ็ดเป็นทุกวันอยู่แต่ว่า
อืมคือบ่เฮ็ด อ่า
ผู้ใดเฮ็ดนี่คืองาม
ผู้เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะอย่าไปถามหาซื้อหาเสียงว่านั่น
งามหายนี่มัน ได้เขียวนี่แม่คืองาม
งามก็เฮ็ดแล้วเนาะ
โอ้ยอีน้องอันบ่อ๋อ มันต้องมาเย็บติดกันแต่ว่าภาพเป็นอยู่บ่มีเวลาเย็บ
โอ้ยซ้ำนี่เฮาก็มีบุญแล้วล่ะครู ได้ซ้ำนี่เฮาก็งามแล้วล่ะ
งามไผงามเพิ่นนั่นล่ะ
งามไผงามเพิ่น
อืม
อันพี่ พี่เวียง ตั้งแหม ตั้งพื้น ตั้งพื้นจ้า นั่นละ ตั้งพื้นมึงดูมันสิสวยบ่ ตั้ง
เดี๋ยวให้เป็นลูกไปพ่อ เฮ็ดเฮ็ดธรรมดา ไปนั่งเฮ็ดหมู่เพื่อนนี่
โอ้มีฮอดสีตัวน่ะ อืม
เอาอะไรกินน้ำกันเนาะ เอานอนล่ะ
กินน้ำกันเนาะ
เอาไว้หันเด้
อ้อยกินน้ำกันกับข่อยเนาะ
พูดละ นั่งวะ
กินกับเอ๊ะเขียวคนละคืน
แล้วสิ
กินน้ำกันกับข่อยกัน
แล้วไปแล้วไปของผมบ่ต้องบ่ต้องของผม ผมอัน
นี่เด้อเดี๋ยว
มัน บ่มีมันลำบากอันผู้หามาให้นะมันอันโจกใส่บ่มี
ไอ้หยังกาแฟ
มันมีโยน
นั่นล่ะให้พ่อครูล่ะเป็นแผนกส่งมาให้หมู่
อันแก้วมัน
เกิดตัวละว่าอันไฟข่อยโลดข่อยสิ
ผู้ขาบ่กินกาแฟเด้
ข่อยบ่เฮ็ดอีหยัง
อ
นั่นน่ะโจกมันอยู่เทิงหันพอโจกอยู่เทิงเทิงศาลาเฮาเนี่ย
โอ้วันกินมีแน่ก็ดี
นั่น
โจกใส่เต็มอยู่
มันเหงานอนโตมันกินน่ะ
นั่น ว่าตัวยุดมองขยายบ่แม่นติ
ไปกินไปก็เหงานอนน่ะ
อยู่หม่องขยายอยู่หลังขยายนั่นล่ะ
อยู่หลังขยายนี่แหม
อยู่หม่องวางหนังสือหนังหาเนี่ย
บอกผู้ใดผมบอกอยู่เมื่อกินนั่น เห็นอยู่ บอกขึ้นมาเอาวังมือใดบุบ่มีว่าเอ้า
มัน มันบ่สร้างแล้วมัน
จอดบ่ ยันมาบอกจอดว่ะ
มันบ่สร้างมันบ่ย่างหาเบิ่งเนาะ
สามสี่
ตัด นั่นนะว่าบอกเขาตัดไม่มันลำมันบ่ดีเฮ็ดสานเงามันไว้มัน
อืม
นี่วงหนึ่ง
บอกเราละผู้เดียวเฮ็ดไป
อืม
บ่แมนดอกโอ้ยบ่หันดอกคนละทาง
แบบออกแบบมันจะ เพื่อออกแบบหลายคน มันจังเป็นอันนึงอันเดียวกัน
เฮ็ดคนทางเฮ็ดคนยางนั่นล่ะ มันบ่ได้อันนี้มันก็เลย
เพียผู้อ้วนนี่เด้อ ผู้แขน
เพียได้ค่ะเพียแล้ว
เออกระสั้นนั่นตัว กระสั้นเขาจะมาเฮ็ดสัญลักษณ์เนาะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กันเครื่องตัดอันไม้ก็ยังเอื้อนบันบันเนาะ
อาจารย์เพียแล้วได้เจ้าค่ะ
อืม
กัน นั่นล่ะ
<laughs>
อันนี้ผู้แขนผู้สาวนี่
เอ้า
เอ้
ผู้เฒ่าก็สิไป
ใส่ใส่ใส่สิเอาไว้ในถุงยามใส่ล่ะ
นี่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  แขนผู้สาวนี่
อัน ย้ายเขาย้ายสีเพิ่นว่าเอาบ่อันไม้พวกหวยเอามาลดว่าซั่นดอก
นั่นละมันดี
เออ
มัน
เวลาผู้ข่าวว่ากันว่าเอาจากไม้ป้มเสียงว่าสันดอก
บาดนี้บาดนี้เอาไม้ไม้เนาะเฮาว่าซั่นเว้ากัน
ไหมพรมมันก็ดีเด้แม่มันหลากหลายเลย
เอากันกับหมู่คนอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะผู้ข่าวว่าเอาไม้ป้มเสียงมาเฮ็ด
อันอันไฟอันนี้มันอาจสิตุยลุยมันสิอาจสิ
มันยุ่ยมันเฮ็ดยาก
มันลื่นมัน
เออมันเลื่อนมันสิมัดบ่อยู่เด้
เฮ็ดยากว่าซั่น อย่างนี้ว่าไปซื้อใจกับแม่ว่าซั่น
เห็นบ่ตาเสิร์ช นั่น
เห็นเห็นอยู่แห่งเอามาหน่อย
คือว่าเอา
พร้อมซื้อเด้
มือบ่มาเบิดแผง
อันนั้นเอามาเบิดโลดอยู่หั่นน่ะ เอาเอาอยู่ที่กับไม่ละ มันมันของเก่าแล้ว
ลอยมาได้เนี่ยเขาเจ้าว่าหันเรียทางนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ติดอัน แนวตั้งลูกนิมิตบริวาร พ่อตาเป็นจั่งใดพ่อตา <laughs> โอ้เฮ็ดสองมือจะอ้อมลองข้องตัวนี้ โอ้ เอาแท้ตัวนี้ อ้อมลองข้องเลย มือเนี่ย นี่แหล้วมันนั่นปานปิ้งข้าวเขียบได้นั่น อันอันสีเขียวห่อแม่มัน มันลอกแม่
ยังไงพ่ออาจารย์
มันมันอันแตกปอแปะนี่แม่อันเขาสีเขียวนี่แม่ มันปั่นมันปั่นปิ้งข้าวเขียบซั่นดอก
โพ่งสี สีโพ่ง
โอ้
มันช่วงมันร้อนๆไหม
สีโพ่ง
มันนั่น
เป็นฟองอากาศ
จังว่า มันเป็นน้ำหยังสิเนี่ยแต่ว่าตอนตอนเราพ่นน่ะแห้งร้อนร้อนแห้งอีหลีเด้
นั่นแหละมันเป็นฟองอากาศ
มัน
ปานปิ้งข้าวเขียบแม่งว่า เนื้อผสมสีผิดบ่ซั่นเด้
มันกับอันหนึงมันเป็นเพื่อนอันนี้นะพระอาจารย์
อะไรพระอาจารย์
ฮะ
ไหนตัวอะไรครับพระอาจารย์มาสี
นี่แหมจังซี่แหม
มันเป็นอัน
อ๋อ
นี่สิ เนี่ย
อ๋อ
มันมันแตกปอแปะปอแปะบ่ได้นี่
นี่แหละมันเป็น
นี่สิ
ฟองอากาศ
นี่
มันเป็นรีดไหมครับ
อืม
มันเป็นอันอันนี้รีดเราเอาสีนี่มาทามันเลยนั่น
อืม
บ่มัน
อันนี้มัน
ห้องขึ้นมาตัวนี้
มันเป็นสี มันเป็นสี
ครับมันต้องได้ร่องร่องพื้นเนี่ยมันได้ดีเลยมัน
มันมันเป็นอันนี้มันเป็นอันปูน
ถึงมันจะห่างวะนี่
ปูนปูนมันอัน คายอากาศออกมามันสิดูดอันนี้เข้าไปมันเลยเป็นฟอง
อ่า
มันเป็นสีน้ำเลยพอโอ้มันสิเป็นสีน้ำมันเด้
นั่นแหละ
มันเป็นสีน้ำมันนะคันมันเป็นสีน้ำนั้นสีนั่นอยู่
เนี่ยจังซี่แหม
ห้องมันดันอากาศออกมา
เออมันดันอากาศออกมา
ดันออกมาเลยห้อง
ซ้ำกันกับอันพื้นปูนเสื้อ
ที่แก้แบบนั้น
อืม
ล่ามน่ะ
นั่นเห็นบ่เดี๋ยวไปมันเป็น
เออ เออมันดันอากาศออกมามันร้อนหนักแล้วมันคายคายอากาศ
จังว่า
คายอากาศออกมา
หรือว่ามัน
ในปูน
เขาก็หันแห้งครับถึงที่ไหน
บ่ จังซื้อสีมาว่าสิมาอั่นมาพ่นมาเก็บงานอีกเด้อั่นแต่ว่ามาเฮ็ดนี่ล่ะมันสิเฮ็ดเราสิเฮ็ดได้บ่นี่
นะว่ามันแตกขึ้นนี่ไหม
เพราะเหินเราสิมาอั่นเก็บงานอยู่
แก้แตกอะไรไม่แตก
ซื้อมาอีกสี่ป๋องเนาะ
บ่มองอะไรมองเที่ยงมองว่าแตกกับว่าแตกเลย เตี้ย
บ่มันมันเป็นผงไหมพ่อคือจัง
นั่นละพวกนี่ไหม
คือน้ำร้อนลวกนี่ไหม
ห้อง ห้องนอนลวกขึ้นมากไหม
นี่นี่นี่
เออผมก็เพิ่งว่าพระอาจารย์ถ้ามึงเออห้องห้องอากาศ
เนี่ย
ห้องอากาศแตกขึ้นมา
นั่นแหละ
ห้องอากาศมันออกมาได้เนี่ยอากาศแต่มันความร้อนมันไหลออกมา นี่จะกดไปได้ว่าคัดดิ บางมองเขาว่าเป็นบางมองเขาเป็น
ถูออกเลยเหรอถูแล้วก็พ่น
ใช่ใช่กระดาษทรายแล้วนะ
พ่นใส่
ทุกๆคนได้เยอะแต่ว่ามัน ที่สุดท้ายเลย
มัดเล่นมายังก็ บ่ต้องตอก
มัดก่อนล่ะครับคันมันย่านแต่ว่าคันคันย่านบ่อยู่คือเอาตะปูน้อยมาจิก
นี่
เออมัดมัดให้มัน
แต่ว่าแค่มัด
มัดให้มันนั่นกัน
มัดลวดนี่ก็อยู่
แต่ว่าพระอาจารย์ว่ามัดได้อยู่ดี
อยู่ดีกว่านั่นตะปูครับ
แล้วก็สิมั่งง่ายพร้อมเด้
ครับ
น้ำมั่ง
แล้วมัดเนี่ยมันแน่นกว่าตะปู เพราะว่าอีกมันมันมัน มันโดนเติมนะครับ
เออ
เดี๋ยว ไม้นี่ไม้มันดิบอยู่บัดนี้ครับมันไข่อะคือ
อืม
ตะปูนี่มันสิร่อน
เออ
คันเอาลวดมัดนี่คืออยู่เลยนะครับ
อืม เป็นไดนิสสันเฮาไปแก้เขาไป นิสสันไปแก้เขาไป
ไม่เกี่ยวกับบ่ปากนะครับพระอาจารย์ ว่าสิ้นเดือนนี่สิเอา
เอาไปกับท่านเอาไปอยู่
ก็บ้านวางไหนเอาเอาจากไหนเนาะนี่เกิดพระอาจารย์ว่ากูตัวนี้นักเลย
เอาเราท่านเอาไปบ่
ก็ยังขนาดอยู่นะครับพระอาจารย์ยังยัง
โอ้
เราก็ว่าสิเอาไปว่าสิ้นเดือน
ว่า ว่าจะไปแก้เขาคือบ่เอาไปติ
เราเรากับว่าเดือนว่างใดนะครับ
เราสิซื้อเอาบ่คือจังได
ผม บอครับการ
ว่าจะเอาไปแก้เขาละติ
ไปแจ้เขาเอาเขามากินน้ำกันนี่นะครับพระอาจารย์
โอ้ โอ้เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวเขาติ
ครับแต่ว่ามัน ผมเลยว่าไว้เงินเงินสมมันบ่มีเด้เพิ่นเลยว่า
ท่านได้เกี่ยวเขา
เพิ่นว่าน้องมีอยู่
เออ ให้เพิ่นซ่อมก่อน
ครับเพิ่นว่าสิซ่อมแล้วก็นั่น แต่
เอาพ่อใหญ่
เลสเนจังวุฒาปจายโน อารมณ์ธรรมวันตันเตอายุวัน
ยิ้มยิ้มก่อน ยิ้มโทรศัพท์ก่อน
ยิ้มก่อนค่ะยิ้มกัน
<laughs> แม่มันสร้างสี ถ้าสีกำแพงวัดยังได้เบงสั้นมาเนี่ย ตรง ถ้าสีกำแพงอะไรคือว่าถ้านาจะของบ้านเนี่ย แม่มันเนี่ย คือได้คักแท้
ลูกก็เล่นเป็นทั่วที่ทั่วแดนเนาะ
คือบ่เฮ็ดอัน
อะไรเฮ็ดมึง
คือบ่ท่ามันอัน
ฮะ
คือบ่ท่ามันเกิงกันฟังนั่นคือบ่ท่า
บอกแล้วมึงมันนั่นสีน่ะมันมีสารเคมีเด้ ไปล้างมันมากินข้าวไปล้างมากินข้าวกินน้ำมันเพิ่น
ให้ดูไว้หลังมาเบิ่งด้วย ไว้หลังเบิ่งด้วย ไว้หลัง
อุ้ยเดี๋ยวไทยพระอาจารย์ครับ
สร้างสีสร้างสี เอา หนึ่งสองสาม เออ มันเป็นไงเด็กเสือบอ่ะ
ไปไปบ้านน้องแวงกูกับเมื่อยแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ยจะได้ไปแวะไหมเนี่ยสิพาไปอยู่เดี๋ยวสิพาไปบ้าน ว่าสิพาโอ้มาคงบ้านน้องแวงใกล้ๆ
มามาพ่อตามากินข้าว
อันผู้ใดมา
แม่ปนน้ำเอิ้นหาหาพญาสมพรบ่
หมู่เขาเจ้าน้ำขอด
ติ กินข้าวซุ่มกัน
นั่งคนมันตักมาให้แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าตักมาให้มันจะเป็นเลี่ยงว่ะ ไปเกี่ยวห้องไปเกี่ยวน้ำแข็งใส่ คือโลมาขายให้อยู่หนูค่อย
เอามาลงนี่ยักสองถุงนี่เด้อข้ามาเข้าห้องน้ำ เนี่ยเอามาลงนี่สองถุงค่ะ